สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Pick a Card Pick a Deck นะ กับหัวข้อที่ว่าค่ำคืนนี้ความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย เป็นยังไง ทีม A ทีม B แล้วก็ทีม C นะคะ หลับตาทำ จิตนิ่งๆ นึกถึงหน้าของคนที่คุณอยากรู้ ลืมตามาชอบไพ่สำรับไหน รู้สึกว่าตรงคลิกกับสำรับไหนให้เลือกสำรับนั้นนะคะ หากใครใช้เวลาเลือกนานให้กดหยุด วิดีโอหยุดคลิปค้างไว้นะคะ ให้เวลา ห้า วินาทีเริ่มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกสำรับนี้นะคะทีม A การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมดังนั้นดูไปเป็นแนวทางดูไปเป็นไกด์ไลน์เพราะไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นของใครไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวฉะนั้นแล้ว ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปดู ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะอ่ะเรามา คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณในตอนนี้หน่อยแล้วกัน หกถ้วย Justice อ่าความสัมพันธ์เนี้ยอาอาจจะเป็นในเรื่องของ ตัวคุณ ไม่ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้นะ คืออัศวินถือถ้วยเนี่ยออกแนวแบบ หยุดนิ่ง อ่าหยุดนิ่ง คือถามว่ามีในเรื่องของการนึกถึงวันเวลาที่ เคยมีช่วงโมเมนต์หวานๆอะไรแบบเนี้ยด้วยนะคะแล้วก็มีบางอย่างถ้าคุณได้คุยกันอยู่ คุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ มันดูช้ามากๆ หรือพัฒนาช้ามากๆนะคะ ส่วนถ้าไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวไว้ทำเป็นคลิปแรนดอมดีกว่า อืม ทีนี้ในตัวของคุณ ตัวคุณมีการตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ทำตามความฝัน ความปรารถนาของตัวเอง หรือบางสิ่งบางอย่างเคย อยากจะทำแต่ไม่ได้ทำสักทีอ่ะอยากที่จะเริ่มทำใหม่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงเนี้ยสังเกตไหมว่ายิ่งอารมณ์ดีๆอ่ะสิ่งดีๆยิ่งเข้ามา ยิ่งอารมณ์แบบไม่ค่อยดีอ่ะ จะมีเรื่องราวอะไรไม่รู้เยอะแยะเข้ามาไปหมดเลย อ่ะเรามาดูกันที่ความคิดจะเปิดเป็นความคิดความรู้สึกฝั่งคุณ แล้วก็ความคิดความรู้สึกฝั่งเขานะคะ คุณคิดยังไงกับเขาในตอนนี้ The Tower ก่อน สิบเหรียญ สามดาบ คุณเป็นห่วงเขาเหรอ เอาจริงๆคุณเป็นคนที่แบบไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบดูแลชอบ take care คนอื่นมากๆ มากๆ แล้วก็ถ้าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยดีลอยู่ด้วยตอนเนี้ย คุณน่าจะรู้ว่าเขามีปัญหาชีวิตอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันไม่คืบหน้าสักที คุณพยายามมองแง่บวกในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ แล้วก็ถามว่าตัวคุณเองคุณก็ต้องการให้ความสัมพันธ์น่ะเป็นไปแบบระยะยาวนะ แต่มันมีสามดาบด้วยก็คือแบบคุณคิด บางคนอาจจะเคยมีเรื่องที่ผิดใจกันทะเลาะใจอ่าทะเลาะกันคำพูดของเขาอาจจะยังฝังอยู่หรือเป็นแบบเหมือนควันหลง คล้ายๆคนเพิ่งทะเลาะกันเลยนะ บางทีแล้วอะเราก็กลับมาคุยกันอะ อืม ถ้าเพิ่งกลับมาคืนดีกัน ความสัมพันธ์มันจะยังดูนิ่งมากๆเลยนะเนี่ย ในความคิดของคุณคุณก็รู้สึกเหมือนกัน บางทีคุณพยายาม ถามว่าคุณรักคนนี้ไหม รักแล้วก็จริงจัง เอ่อ แต่คุณจะพยายามไม่แสดงออกมากเกินไป นะ ใน ในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ อีกอย่างหนึ่งบางทีคุณก็คิดด้วยว่า เอ๊ะ ถ้าหลายคนเป็นคนที่ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆแบบกิจวัตรประจำวันเดิมๆซ้ำๆบางทีคุณก็จะคิดด้วยว่า เขาจะเบื่อเราหรือเปล่าประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะมามาดูความคิดแล้วก็ความรู้สึกฝั่งเขาที่มีต่อคุณนะ เด็กถือไม้เท้า โอ้เขาทำไมเขาคิดดีจัง สี่ไม้เท้า โอ้โห รู้สึก คุณกับเขาว่ามีความรู้สึกที่มัน เชื่อมถึงกันนะ มันเป็นอะไรที่อธิบายเป็น คำพูดยากอยู่นะ ความรู้สึก เอ่อ ในตัวของเขาเองอะค่ะ เขาดูท่าทางมีความ เป็นห่วงคุณนะ แล้วก็ เหมือนต้องการให้ในสิ่งที่ คุณอยากได้จากเขา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ การไปเดท การไปกินข้าว การดูแลเอาใจใส่หรืออะไร เขาอยากทำให้นะคะ เอ่อ คนนี้มองคุณเห็นไหมว่ามอง มองคุณเป็น เดอะสตาร์ คุณ เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเย็น คุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้ว มีความเย็นและมีความไม่น่าเบื่อ ถ้าเกิดว่าเป็นเคสกรณีที่พูดไปก่อนหน้าว่าคุณรู้ว่าเขามีปัญหาใช่ไหมคะ แล้วเขารู้สึกว่าเวลาเขาได้พูดคุยกับคุณได้อยู่ กับคุณ เหมือนเขาได้ มาอยู่อีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกที่ไม่มีความยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่ได้มีแต่ปัญหา คืออยู่ด้วยแล้วเย็นประมาณนี้แหละค่ะ เอาจริงๆคนคนนี้คิดที่จะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบระยะยาวแบบคุณหรือแบบจริงจังแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเขาคิดนะคะ แต่ก็มีความคิดด้วยว่า ถ้าเกิดว่า เขาคบกับคุณตอนนี้จะเอาคุณมาลำบากด้วยหรือเปล่า อืมเหมือนเขาแคร์ความรู้สึกของคุณ มากๆเลยนะ ถ้าคุณมีคำถามว่าเคยเคยแคร์ความรู้สึกของคุณไหม คนนี้แคร์มาก แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ แสดงไม่เก่งอย่างที่คุณ น่าจะรู้นะคะ แล้วออกแนวพูดไม่ค่อยเก่งด้วย คนคนนี้จะต้องดูที่ดวงตาเขา อืม อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เขามองว่าคุณแบบได้ใช้ชีวิตอิสระตาม อย่างที่ตัวเองต้องการ เขาชื่นชมคุณนะนี่ Judgment เป็นไพ่ตกลงมา คนคนนี้ถ้าเกิดเขาจะมีช่วงนิ่งหรือช่วงที่แบบ ทำงานทำอะไรของเขาอะค่ะ ช่วงยุ่งๆ เขานึกถึงเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ เหมือนเขาก็คิดถึงในเรื่องของอนาคต การใช้ชีวิตภาพ จินตนาการ แต่ตอนนี้เขายังทำไม่ได้ คนคนนี้ยังต้องยังกำลังอยู่ในช่วงเหมือน เจอบททดสอบในชีวิตอะที่จะทำให้เขามีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เข้มแข็งขึ้น นะคะ ถ้าคนนี้ ยังอยู่ ในความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็ถึงเขาจะคุยน้อย แบบ ห้านาที สิบนาที หรือไม่ถึง หรือแบบว่างปุ๊บตอบข้อความ เพราะคุณ สำคัญสำหรับเขา นะ อืม อ่ะ เรามาดูกันต่อด้วยไพ่ Oracle นะคะ เครื่องมือคน <coughs> เครื่องมือขนใจ พรแสวง เสียสละ รักในสิ่งที่ทำ เอาอย่างนี้ จากตามหน้าไพ่เนี่ย อย่างที่บอกไปเลย เขารู้ว่าคุณเสียสละอะไรมาให้กับเขาเยอะมากๆนะคะ และคนคนนี้เหมือนได้รับกำลังใจจากคุณด้วยนะ ส่วนฝั่งของคุณล่ะ คิดถึงเหรอ คุณอาจจะคิดถึงแบบช่วงที่เขาอ่ามีเวลาให้กับคุณด้วยก็ได้นะ เพราะว่าคุณจะคิดว่าแบบบางทีคุณได้คุยกับคนนี้แล้วคุณยิ้มได้ หัวเราะได้ สดใสอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคิดถึงช่วงวันเวลาเก่าๆที่เคยหวานๆกัน โอกาสใหม่ บางทีบางคนที่เป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ย คุณมีเริ่มคิดด้วยว่า เอ๊ะ หรือเราจะเปิดให้คนใหม่ๆเข้ามาดี อ่ะ เรามาดูข้อความจากเขาถึงคุณนะคะเขาบอกคุณว่าคุณไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรอ่ะ โลกคือการเรียนรู้ อันนี้อะไร เขายังจดจำวันเวลาที่มีความสุขที่คุณกับเขาได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่ โอเคนะคะ สำหรับคุณทีม A ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคุณทีม B นะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น guideline นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณในตอนนี้หน่อยทีม B สี่ไม้เท้า ในช่วงนี้หลายคนติดบ้านมากยิ่งขึ้นไหมคะ The Love ราชินีถือไม้เท้า โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีการคุยกันอยู่ นะ ยังมีการคุยกันอยู่ ถ้าคุณไม่ได้คุยแล้ว คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่า ลองลองดูไปก่อนก็ได้ แต่คำใบ้เนี่ยจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวคุณเจอคนคนนี้ คนที่คุณมาดูไพ่เนี่ย แล้วคุณมีความรู้สึกเอ๊ะ คนคนนี้ทำไมมีความ คุ้นเคยจัง เหมือนเคยเจอที่ไหนแต่นึกไม่ออก แล้วก็คนคนนี้ถามว่า เป็นคนที่คุณเป็นคนรักคนยาก แต่คุณก็รู้สึกถูกใจถูกใจคนคนนี้เหมือนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ อีกในหนึ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ คุณอาจจะภายในสามเดือนนี้หกเดือนต่อภายในหกเดือน คุณจะมีอะไรบางอย่างใหม่ๆเข้ามา ที่ที่ไม่เกี่ยวกับความรักก่อนก็ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของทางเลือกการใช้ชีวิต เอ่อ การทำงานนะ เป็นออกแนวเกี่ยวกับความคิดไอเดียสร้างสรรค์แนวครีเอทีฟประมาณนี้นะคะ ทำงานที่บ้านประมาณนี้ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูเป็นความคิดฝั่งคุณก่อนนะคะ แล้วก็ความรู้สึกฝั่งคุณ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความคิดฝั่งเขา ความรู้สึกฝั่งเขา คุณจะเหมือนกับ คิดอยู่เหมือนกันนะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ มาไวไปไวไหม เพราะว่าเอาจริงๆแล้วหรือบางทีนะ คุณอาจจะเคยเจอแบบคนที่แบบช่วง พอโปรช่วงโปรโมชั่นมันก็จะลุกหน้าเข้าหาเรา พอช่วงหมดโปรโมชั่นก็แผ่วอะไรเงี้ย บางทีคุณจะแอบคิดด้วยว่า หรือมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบ ช็อตแบบเป็นความสัมพันธ์ระยะสั้นหรือเปล่านะคะ เอาจริงๆคุณมีคิดในเรื่องของการเตรียมอะไรให้เขาบางอย่างไหมอ่ะ เป็นเกี่ยวกับ ของขวัญก็ได้ หรือไม่ต้องของขวัญแต่เป็นชอบแล้วอยากซื้อให้ หรือรู้ว่าเขาอยากได้ หรือ แบบเป็นของแทนใจอะไรอย่างเงี้ย หกดาบ แต่ความสัมพันธ์นี้พัฒนาช้าหรือเปล่า บางทีคุณเองคุณก็อยากเดินหน้าเต็มกำลังนะ ความรู้สึกอะ แต่ การกระทำค่อนข้างที่จะเหมือนฝืนตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา แปดเหรียญ เจ็ดเหรียญ คุณเหมือนก็ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปแบบระยะยาวอะ คุณก็เลยเหมือน อาจจะลังเลก็ได้ว่า เฮ้ยเขาคิดแล้วก็รู้สึกแบบเดียวกันกับเราหรือเปล่า อืม บางทีความสัมพันธ์เนี้ยจากตามหน้าไพ่นะคะ มันคุณอยากจะทำอะไรบางอย่างให้มัน พัฒนาให้มันดีขึ้นกว่านี้ด้วย ถ้าไม่เกี่ยวกับเป็นซื้อของสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอจังหวะ รอโอกาส รอเวลา บางคนก็ออกแนวคิดเยอะ มากไป ด้วย คิดเยอะจนไม่ค่อยมีความสุขในบางทีนะคะ อ่ะ มาดูเรามาดูฝั่งเขากันนะ ถามว่าเขามีใจไหม มี ทำไมเป็นแปดดาบ ขอขยายแปดดาบหน่อยนะคะ หนึ่งไม้เท้า ความสัมพันธ์เนี้ยหนึ่งไม้เท้าเขาเองเหมือนกับคนที่ อยากให้มัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่คนนี้มีความ ผูกพันกับคุณ อยู่มากนะ มีความคิดที่จะเริ่มอะ แต่แต่มีไพ่แปดดาบก็คือแบบ ถ้าถ้าถ้า จะมีเคสกรณีที่ถ้าคุณฐานะต่างกัน ถ้าสมมุติว่าคุณฐานะดีกว่าเขา ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งถ้าไม่เกี่ยวกับฐานะ คุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไรมากมาย แต่ตัวเขามี เขาก็จะเหมือนกับคนที่กังวลว่าเขาจะเอาปัญหาชีวิตไปให้คุณ ทำให้คุณเดือดร้อนด้วยหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ของคุณ ถ้าสมมุติว่า คุณกินหรูอยู่แพงในความคิดของเขานะ เขาก็จะมีความคิดว่าแล้วเขาจะดูแลคุณไหวไหม ประมาณนี้ด้วย หรือบางคนแบบเป็นคนช้อปปิ้งเก่ง อ่ะ เขาก็จะคิดเราว่าแบบไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย นึก นึกออกใช่ไหมคะ เขาอะรู้สึกว่าคุณเป็น เป็นผู้ใหญ่ คือมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความแบบบา balance ชีวิตของตัวเองอะได้ดี ที่แน่ๆเขามองคุณเป็นผู้ใหญ่ <laughs> มองเป็นคุณเป็นผู้ใหญ่หรือแบบว่ามีความคิดความอ่านที่รู้จักรับผิดชอบตัวเองเองได้อะค่ะ เขาชอบคุณที่ดวงตาด้วยนะ ขอขยายอัศวินถือดาบ แล้วก็เขาชื่นชมคุณที่ว่าโอเคคนเรา มันมีปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่นแต่เขามองดูว่าคุณ ฝ่าฟันปัญหาทุกอุปสรรคแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเขาคุณก็ไม่เคยทิ้งเขาไปไหน แล้วคนนี้เหมือนกับไม่อยากที่จะเอาเปรียบคุณอะ คือถ้าเกิดเขามีอะไรน้อยกว่าอะไรหรือไม่มั่นใจในตัวเองอะหรือถ้ามีเท่ากันอะแล้วเขาเห็นแบบอย่างที่บอกไปไลฟ์สไตล์เราเขาก็จะแบบ เฮ้ยถ้าคบแล้วอะเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณซื้อของเองอะอยากจะเป็นคนช่วยซื้อให้อยากจะเปย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ในตอนนี้เหมือนกับเขายังทำให้กับคุณไม่ได้ อืม อ่ะเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ ทำไมมีเหนื่อยใจด้วยฝั่งคุณ ทีนี้ในฝั่งของเขา เนี่ยเขาอยากเป็นผู้ให้คุณ ถ้าเกิดตอนนี้เขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวโฟกัสที่การงานการเงินน่ะ อย่างที่บอกไปเลยอ่ะ เขาอยากจะเป็นคนที่ให้คุณบ้าง เหมือนตอนนี้เขาทำอะไรหลายๆอย่างเลยนะ แล้วเหมือนกับ ท้าทาย อืม จริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณน่ะเหมือนไปเป็นแรงบันดาลใจให้เขาลุกขึ้นทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองด้วย อืม แรงดึงดูดที่บอกไปอ่ะ คุณรู้สึกว่าคนนี้มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างใช่ไหม เขาเหมือนกับคนที่คุยสนุก เขาเองเขาก็เหมือนมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณเหมือนกัน แต่หลายครั้งทำไมคุณเหนื่อยใจขอดูหน่อย เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน <coughs> มันไม่เป็นอย่างที่หวังด้วยหรือเปล่า ก็เลยมีความเหนื่อยใจเกิดขึ้น อ่ะ เรามาดู ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ขอขยายใบนี้ เขาว่ายังไม่อยากยอมแพ้ในความสัมพันธ์นะ แล้วก็บางทีอ่ะ เขาก็แอบน้อยใจด้วยว่า คือคนที่พร้อมที่มีดีมากกว่าเขาเนี่ยมันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย เขาเหมือนคนที่แบบ บางทีเขาก็ ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะคู่ควรกับคุณไหม โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับ คุณทีมซีนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมดังนั้น ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป เพราะไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้วให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอดู คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณก่อน ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณเหมือนปลง ปลงในในเรื่องของ ความรัก คุณเป็นคนที่เวลารักใครคือทุ่ม ทุ่มเทมากๆนะ ทุ่มเทจน ไม่เหลือให้กับตัวเองอะ ความสัมพันธ์นี้เหมือน กัดกินพลังงานคุณไป เรื่อยๆ จนคุณรู้สึกว่า ไม่อยากมีแล้วความรักบางคนก็แบบ หันหน้าเข้าหาธรรมะ หรือแบบ ใช้ชีวิตโสดเลยนะ ถ้าไม่ใช่ ให้ปิดแล้วไปดู เอ บี นะคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะแบบดูเหนื่อยอะในความสัมพันธ์ อ่ะ เรามาดูกันความคิดแล้วก็ความรู้สึกฝั่งคุณก่อนนะ จะเปิดฝั่งคุณ อ่านฝั่งคุณก่อน แล้วก็จะเปิดฝั่งเขาแถวล่าง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อืม ดูเหนื่อยอะ แค่ความคิดก็ดูเหนื่อย เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าทำไมคุณจะต้องเป็นฝ่ายยอม หรือเป็นฝ่ายให้อยู่อย่างเดียวเลย และสิ่งที่คุณรู้สึกคือ มันจะถอยก็ถอยไม่ได้อะ จะ เดินออกจากความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้ไม่แน่ใจว่า มีในเรื่องของมือที่สอง มือที่สาม ไหม เพราะคุณรู้สึกว่า คุณต้องการเวลา จากเขาบ้าง หรือ ต้องการอะไรบางอย่างอะที่ เขาไม่สามารถที่จะ ให้คุณได้ คุณเคยมองความ ความสัมพันธ์เนี้ย ก่อนที่คุณจะมาเจอคนเนี้ย คุณมีพลังงานชีวิต เต็มเปี่ยมนะ แต่เหมือนกับ ลดลง ลดลง ลดลงตามกาลเวลา คือเหมือน ความสัมพันธ์นี้มา มาออกแนวแบบ คุณต้องใช้ความ อดทนมากๆ อดทนแบบ พูดกับใครไม่ได้ บอกกับใครไม่ได้ แบบนี้ด้วยก็ได้ หรือแม้กระทั่งบอกได้ พูดได้ แต่ก็ไม่ได้มีใครเข้าใจคุณจริงๆ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยคุณถลำลึกมาจนแบบ ถอยยากมากๆแล้วอะค่ะ อ่ะมาดูแล้วความคิดความรู้สึกฝั่งเขาล่ะ Temperance เป็นความคิดอ่อนๆออบๆกลับไปกลับมา เขาไม่สามารถที่จะให้ ความชัดเจนกับคุณได้จริงๆแล้วเนี่ย คือเหมือนเป็นความความ สักครู่นะคะ ความสัมพันธ์นี้ เอาจริงๆเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีกับเขามากๆ ดีกับเขามากๆเลย แต่เขาก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่สามารถที่จะ เลือกได้จริงๆ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ ถามว่าเวลาที่เขามีเวลา เขาก็ไม่ได้คิดที่จะ ไม่คุยกับคุณนะ หรือไม่มาหากับคุณนะคิด แต่เขาก็เหมือนกับคนที่แบบ ถามว่าเขาหลงไหลอะไรในตัวคุณก็หลงไหลในทุกๆอย่างแหละค่ะ The High Prince ไม่ว่าจะเป็น ทุกๆอย่างที่เป็นคุณ แต่เพียงแต่ มันเป็นความรู้สึกที่มันยังไม่ลึกซึ้ง มากเท่ากับอีกคนหนึ่ง แล้วเขาก็รู้ว่า คุณก็เจ็บปวดเพราะเขา เขาก็ไม่ได้อยากที่จะ ให้คุณเจ็บปวด เหมือนกับมาเจอกันเวลาที่ ไม่ใช่ คนคนนี้ความคิดความรู้สึกคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้นิ่งอะ ไม่ได้นิ่ง ถ้าคุณวิ่งตามอารมณ์เขาวิ่งตาม การกระทำของเขาคุณจะเหนื่อยมากๆ มากๆเลยนะ อืม ลืมบอก อันนี้เป็นฝั่งเขานะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปิดฝั่งคุณ ทำไมดูล่องลอยจัง อืม เขาจดจำวันเวลาสิ่งของต่างๆที่คุณได้ให้กับเขาหรือช่วงวันเวลาที่มีความสุขอะค่ะ เขาจดจำมันได้นะ แล้วก็ เขาคิดถึงคุณนะ ขยับขยายเก็บหอมรอมริบ ในตอนนี้เหมือนกับ เขาเองเขาก็อยากมีคุณอยู่อะค่ะ อยากเก็บคุณไว้ในชีวิตนะ แต่คุณมีความรู้สึกว่ากว่าที่เราจะได้เจอกัน กว่าที่เราจะ กว่าจะได้คนคนนี้มา หรือแม้กระทั่งกว่าที่คุณจะเปิดใจรักได้อะ มันยาก คุณพยายามที่จะ อยู่ในที่ของตัวเอง เป็นผู้ให้จริงๆ แล้วก็ให้จน ล่องลอยให้จนตาย ให้จนไม่เหลืออะไร ลองคิดดีๆนะ ความสัมพันธ์ ข้อความจากเขาถึงคุณนะ เขาอยากขอโทษคุณนะ เขาอยากขอโทษคุณน่ะ อ๋อจริงๆแล้วว่าเขา เขาก็ไม่ได้อยากมี ชีวิตรักความสัมพันธ์แบบนี้ คำว่าอย่ากลัวเลยคืออะไร เดี๋ยวมาขยายให้กับคุณหน่อย หกถ้วย ห้าดาว สิบดาว เขารู้ว่าคุณ กลัว ในความสัมพันธ์ หกไม้เท้า อีกในหนึ่งนะ คนคนนี้ก็หวังอยากให้คุณได้มี ชีวิตใหม่ที่ มีความสุข มีคนคอยสนับสนุน support คุณ อยากให้คุณสดใส เหมือนก่อนหน้า โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ทุกๆคนได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ